ฟังก์ชัน Auto Feedback ฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาใน CQ Series ใช้งานยังไง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมหนึ่งจาก Sonos Libra นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Allen & Heath CQ Series ในโมเดล CQ 20B นะครับ ฟังก์ชัน Auto Feedback นะครับ เป็นการจัดการความถี่ที่มัน Feedback กับไมโครโฟนและลำโพงที่ทำงานที่มันเกิดการหอนกันขึ้นมาหรือ feedback กันขึ้นมานะครับ ปกติแล้วเราจะระวังไม่ให้มัน feedback แต่ในคลิปนี้ก็เราจะต้องทำให้มัน feedback ก่อนเพื่อให้มันทำงาน เพื่อเวลาเรา run โชว์หรือ run งานไปแล้วเนี่ย มันไม่เกิด feedback ในหน้างานนั้นๆ ในซ้ำซ้อนเข้าไปอีกนะครับทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูเลยครับขั้นแรกเราก็ connect ที่ CQ เหมือนปกตินะครับ connect ไป ทีนี้ไมโครโฟนผมตั้งเป็น channel ที่ 1 นะครับ channel ที่ 1 นะครับ มี VU เข้ามาครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทีนี้ฟังก์ชัน Auto Feedback นี้มันอยู่ในที่ไหนบ้างนะครับ มันจะอยู่ใน Config แล้วไป Output Output ที่ 1 เราก็เลือก Type ของ EQ นะครับ Output ที่ 1 ก็จะเป็น aux นะครับ ก็จะมี Parametric EQ แล้วบวก Feedback Auto นะครับ FBA นะครับที่เขาย่อไว้ แล้วก็ GEQ เราก็จะเลือก EQ หรือ GEQ ก็ได้ครับ มันเลือกได้อิสระว่าจะเป็น Parametric พร้อม Auto Feedback กับ Graphic Equalizer ซึ่งไม่มี Auto Feedback นะครับ ก็มีเลือกมีหมดทุก Output นะครับ ก็มี Out 2 ก็มีให้เลือกนะครับ Out 3 Out 4 Out 5 Out 6 ในที่นี้ผมจะลองกับ Channel L กับลำโพงตัวนี้นะครับ Channel L ปุ๊บ เราก็เลือก LR เลือกว่าเป็น Parametric Auto EQ นะครับ เราก็เลือกปุ๊บ เราเลือกได้แล้ว ตัวนี้ EQ หรือ Parametric ก็ได้ครับ ตามค่า default โรงงานจะเป็น Parametric บวก Auto Feedback นะครับ แล้วก็ LR จะเป็น Graphic Equalizer แต่นี้เราเลือกมาแล้วว่าเป็น Parametric กับ Feedback Auto นะครับ โอเค มาดูเลยครับว่าเราเซตกันยังไง ขั้นแรกเราก็ไปที่ Fader ก่อนนะครับ ลอง test ใหม่ก่อน ฮัลโหล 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 มีสัญญาณขึ้นนะครับ ลองเร่ง volume ขึ้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 2นะครับ ฟังก์ชันมันจะอยู่ใน Processing นะครับ ก็ไปที่ Output ที่ Fader Output นะครับ มันก็จะมีขึ้นมา Parametric นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ Feedback Auto นะครับ เนี่ย อยู่ในตัวนี้ก็กดขึ้นมา กดอีกทีหนึ่ง หน้าตาการทำงานจะเหมือนช่องตารางกราฟ Equalizer นะครับจะเป็นความถี่ต่างๆขึ้นมาครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เราก็พูดไมค์ test ไมค์ปุ๊บ จะให้มันจัดการก็ไปที่ตัวนี้ฮะ Detect นะครับ เรากดโฮไว้ให้มันจัดการทำงานนะครับ โฮเสร็จปุ๊บเรียบร้อยได้แล้ว แล้วก็ไปที่ adjust ง่ายมากครับทำให้หอนไงก็จ่อไมค์ไปเลยครับ เดี๋ยว อุ้ยเสียว
คำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้มีเสียงหอนของใหม่ โปรดระวังหูของท่านด้วยนะครับ
ความถี่แรกไปแล้วนะครับ วืบ ถ้าปาดนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 โอเค แล้วก็มันยังมีฟังก์ชันที่แบบ ถ้าเราเลือกที่ความถี่ไหน ความถี่นี้ถ้าเกิดมัน แคบเกินไปแล้วก็ ให้มันกว้างได้อีกครับ ขยายออกมาได้อีกนะครับ นี่ก็เฉพาะตัวมันอย่างเดียว สวัสดีครับ เฮ้ย กำจ่อเข้าไปแล้วก็ยังไม่หอนนะครับ หมดแล้ว หูไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ลองมากกว่านี้ไม่ไหวครับ ง่ายๆครับ กับ Auto Feedback ใน CQ Series ครับ ผ่านไปแล้วครับกับฟังก์ชัน Auto Feedback ใน CQ Series ใน CQ20B ที่การปรับแต่งที่ง่ายครับ ลองกันแบบง่ายๆเลยง่ายๆมาก เพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือมีคำถาม หรือข้อแนะนำอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้พี่หนึ่งไปก่อนครับ บ๊ายบาย